ของหนังกินเพ้ออีเมียยกข่าวกลาวสบาสดีผมเปงพี่น้องสวัสดีสมอสบอสน,น,นี่นี่ตอนหักกาอสูงหงบอกไก่นาะพี่น้อง happy birthday เกิอน้อพี่น้องวันนี้ก็วันเกิดใจเนาะแต่วันนี้ฝนกระตกเลยน,น่อยหนึ่งเมษา เหนึ่งวิซาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เราพี่น้องแต่ฝนกระตุกมาแห้งเราพี่น้องแค่ไหนก็ไม่ถ่ายพี่น้องเลย Bố to em mà cài cài thải Kìa kìa kìa, à, hòn bò, náo nhân bò, À.

มีจ่องย่มีจ่องโย่ขอบคุณที่เระะดาด้เราขอบใจทีเราดาเนาะล้วก็ขอบใจที่สิทธิ์เนาะวันนี้ก็เป็นมือชุ่มชื่นเนาะพี่นอ้องเมือนเกิดื้อนี้กันเป็นชุ่มชื่นวันนี้

อมันยัด okay, ีเนาะฝนตกแบบเย็นชุ่มชื้นแบบเมือวันเกิดฮองเลยบายเลยมันดีว่ะอือ

นวาจังเจาหวานมอแล่าครัทำบันเมนาผาใช้กะเจผ่าใช้กะเจปลามื่อจะทนบีข้ันผักวิ่งนัาวันนี้่งหน้าีมันผักาดวันเกิดเท่านั้นมนี้วันที่หนึ่งใครอยู่ตรงกบวันวันอะ้วันซุกอีกวันสักกเออวันวักกาดแลวสมุนยังขามวเดียวเออมือขันมือหนึ่งเป็นวันซุกพอดีเลย เกิดวันสุกพี่น้องเกินสุกวันที่หนึ่งหนึ่งเมษาเตบ้านเด้อพี่น้องเตบ้านอ่ะวันนี้คือยุดเตเอ็นเขาหอแปดทีมนะวันที่วันจันทร์เนาะพอดีเนาะถือวันจันทร์พอดีแล้วก็มือจนเตหอดวันศุกเลยมือชิงชนะเลิศบ่ยุทด เตะห้องวันจันลยกระจห้องสุกกรจบเออวันวันจันนี่เต2องทีมเอ้ยสี่ทีมสองคู่สินเขาที่เอเขาพอดแปดเกยังที่เก่าซิงนะ แต่วันที่เก่านี่ไก่ซิมีคล้องรางวัลหายผูชราเลยจ้าพี่น้องเลยคืออาย็นหายมากเลยไอ้ใหญ่ทั้งเมืองนอกเนาะแต่บุญยังบอกบอกดอกทำได้่ไหขออนึงสเกอมมีนอมีนจะเป็นอู้อากาศขากระรื่นนี่ กางล้มนะพี่น้องเลยกางล้มเน้นมันบุกกลางนี่เขาใส่คีบได้พอาดีขนทางเปลี่ยนนะพี่น้องทางเปียกกับทางลายลงมาพี่น้อง

我光吗？啊？ คนเดอ้อสวัสดีผ่านเดอ้มอมวกมับมันมันโมผืนทางไหนก็ตามเนาะก็ให้ผ่านอยูอด่ดีไม่แห้งเดอ้อสุขภาพแข็งแรงเดอ้อชุ่มชื้นเนาะกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้หักหม้อพี่บบน่อ 有根苗了。

หดหมดคนเรือะไรพี่น้องห้มเงีาบ ngon ngon gim nặng ime chín cào ime khảo, vina ngon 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 có ngon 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 mất đây ngon à, แม่แล่นีหมองนางย่ตัวเดียวแบบนี่ฮะนึ่งงอ๋ลุกขาเ่ยกัายอยางเงยไม่หมองนาง

ดิ้นแห้งเลยดาย